เอาละครับมาตามต่อกับเรื่องความเคลื่อนไหวในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนกันบ้างนะครับการกำกับดูแลคณะกรรมการกำกับตลาดทุนนะครับหรือว่ากตท.นะครับก็ถือว่ามีแนวทางในการออกเกณฑ์นะครับรับรองการออกแล้วก็เสนอขายตราสารหนี้ด้านความยั่งยืนผ่านช่องทาง crowdfunding นะครับก็คือการระดมทุนจากบุคคลทั่วไปหรือว่านักลงทุนรายย่อยและเสนอขายในวงจำกัดนะครับทั้งนี้เองเนี่ยก็เพื่อเป็นโอกาสนะครับในการระดมทุนของ SME แล้วก็วิสาหกิจเริ่มต้นหรือว่าสตาร์ทอัพให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านความยั่งยืนครับ คุณรื่นวดีสุวรรณมงคลนะครับท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต. ท่านก็เปิดเผยว่าที่ประชุมกตท.นะครับได้เห็นชอบการออกหลักเกณฑ์การเสนอขายตราสารหนี้ด้านความยั่งยืนต่อผู้ลงทุนในวงจำกัดไม่เกิน10รายและก็เสนอขายผ่านระบบ crowdfunding นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กิจการทุกขนาดทั้งวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME รวมถึงสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถลงทุนผ่านตราสารหนี้ด้านความยั่งยืนได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ครบถ้วนนะครับก็จะมีการเปิดรับฟังความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องผู้สนใจและก็ประชาชนนะครับเกี่ยวกับการออกหลักเกณฑ์เรื่องดังกล่าวต่อไปด้วยแหละครับ
โดยตราสารหนี้นะครับที่ทางกลต.จะให้การสนับสนุนนะครับก็มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะครับที่เราจะได้ยินคำนี้บ่อยขึ้น ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสังคม แล้วก็เรื่องของความยั่งยืนนะครับโดยกลต.ก็บอกว่าจะสนับสนุนนะครับให้มีการออกตราสารหนี้ที่เกี่ยวข้องกับ 3 เรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Green Bond นะครับตราสารหนี้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Social Bond ครับตราสารหนี้เพื่อพัฒนาสังคม แล้วก็ Sustainability Bond หรือว่าตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตราสารหนี้เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนด้วยนะครับ โดยตั้งแต่ปี 2561 มาถึง 15 ธันวาคมนะครับ 2565 มีการระดมทุนผ่านตราสารหนี้ด้านความยั่งยืนนะครับไปแล้วมูลค่ารวมกันมากกว่า 492,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงน่าสนใจเลยนะครับ
นอกจากนี้เองนะครับทางกตท.ยังมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับก็คือการปรับเกณฑ์การทำรายการที่มีนัยสำคัญเข้าข่ายเป็นการได้มาหรือจำหน่ายไปนะครับซึ่งทรัพย์สินและก็หลักเกณฑ์การทำรายการที่เกี่ยวโยงกันเช่นการออกคู่มือนะครับแนวปฏิบัติการปรับปรุงพิจารณามูลค่าขนาดรายการที่ต้องขออนุมัติจากที่ประชุมก่อนการทำรายการเป็นต้นครับ
มาดูกันต่อกับความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนบ้างนะครับ วันนี้มีหุ้นน้องใหม่นะครับเป็นตัวสุดท้ายของปีนี้แล้วครับเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็คือหุ้นของ KTMS นะครับหรือว่า KT Medical Service ครับวันนี้ราคาปิดบวกไปนะครับจากราคา IPO นะครับก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ 23.87% ร้อยละ 23.87 นะครับราคาปิดไปที่ 3.84 บาทครับนอกจากนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของปตท.สผ.ด้วยนะครับ โดยทางปตท.สผ.ออกมาระบุนะครับว่า บริษัทย่อยเนี่ยที่มีการขุดเจาะหลุมสำรวจนะครับในโครงการของมาเลเซีย แล้วก็มีการค้นพบก๊าซธรรมชาติแหล่งที่2นะครับในโครงการดังกล่าว ซึ่งก็ถือเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นความสำเร็จนะครับของปตท.แล้วก็บริษัทที่เป็นพันธมิตรกันด้วยครับ
มาดูอีกหนึ่งบริษัทจดทะเบียนนะครับสบายกรุ๊ปนะครับก็บอกว่าบริษัทมีการเข้าลงทุนในหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ TKS เทคโนโลยีนะครับจำนวนไม่เกิน 115 ล้านหุ้น คิดเป็นร้อยละ 18.45 ของทุนจดทะเบียนหลังการเพิ่มทุนนั่นเองครับโดยบริษัทจะชำระค่าตอบแทนไม่เกินจำนวนนะครับ 1,610 ล้านให้กับ TKS แล้วก็มีการอนุมัติการขายหุ้นสามัญของ Advanced Information Technology หรือว่า AIT จำนวนไม่เกิน 225 ล้านหุ้นนะครับสบายจะเข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 ใน TKS นะครับแล้วก็จะขายหุ้น AIT ในสัดส่วนร้อยละ 16.9 ให้กับ TKS ด้วยนะครับในการก้าวเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีครบวงจรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง 16 ครับ